จากคำถามความรักจำนวนมากมาย ที่ถูกส่งเข้ามาถามพี่อ้อยพี่ฉอดกลายมาเป็นพอดแคสต์ตอบปัญหาหัวใจ เต็มรูปแบบครั้งแรกของพวกเรา สวัสดีค่ะพี่ฉอดค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะ
และนี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์
คำถามในแฟนเพจของเราเนี่ยมันเยอะมากค่ะพี่คะถึง
มากมายมหาศาล
เวลาเคลียร์กันทีละรอบละรอบนะคะ
ในวันนี้มาหยิบมาตอบกันดีกว่าค่ะพี่อ้อย
ได้เลยค่ะอันแรกก่อนเลยน้องติ๋มส่งมา
ค่ะ
วันที่หนูท้องกับแฟนแฟนไม่รับผิดชอบอะไรเลยหนูก็เลยเลือกที่จะเดินออกมาจากชีวิตเขาผ่านไป10 ปีค่ะเราได้กลับมาเจอกันอีกคุยกันจนเกิดเป็นความรักอีกครั้ง คุยมาได้2 ปี จนวันนี้เพิ่งรู้ว่าเขามีเมียใหม่ไปแล้วจดทะเบียนแล้วด้วยอะค่ะ หนูต้องทำยังไงดี เจ้ากรรมนายเวรแท้ๆน้องเอ้ยหายไปตั้ง10
<laughs> ค่ะ
ปีอะดันมาเจอกันอะ
เดี๋ยวก่อนนะแล้วหนูท้อง แปลว่าตอนนี้หนูก็มีลูกเลี้ยงลูกอยู่
เลี้ยงลูกอยู่ ค่ะ
แล้วเดินออกมา10 ปีกลับมาเจอกัน คือทำให้เสียใจในวันนั้นมาแล้วเนอะ
ใช่ค่ะวนมาอีก
แล้วยังวนกลับมาอีกแต่เอาจริงๆนะคะตั้งแต่เริ่มต้นในวันที่หนูท้องละ เขาไม่รับผิดชอบ มันบอกแล้วนะว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ชายที่น่ารักเลย
ใช่ใช่ ค่ะ
ผู้ชายที่ทิ้งลูกทิ้งเมียเนี่ยไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไร
ค่ะ
พี่ว่าแปลว่าเขาเป็นคนแบบนี้10 ปีผ่านไปเขาไม่เคยเปลี่ยนค่ะหนู
ค่ะ
เขายังคงเวียนกลับมาหลอกหนูอีกมีเมียแล้วก็ยังกลับมาแล้วมาคุยกับหนูอีก2 ปี
ค่ะ และ2 ปีก็กลับมาหลอกอีกครั้ง แปลว่าเขาช่างคงเส้นคงวาใช้คำว่าเสมอต้นเสมอปลายในความแย่ละกัน
ค่ะเพราะฉะนั้นเขาไม่เคยเปลี่ยน
นะคะ ค่ะ
หนู ต้องทำยังไงดีกับคนที่เป็นคนเลวไม่เคยเปลี่ยนน่ะ
ค่ะ
พี่ว่าหนูก็ต้องเดินออกมาแล้วค่ะอย่างน้อยที่สุดก็คือวันนี้เขามีเมียแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่ควรที่จะ
อยู่ตรงนั้นน่ะ
ไปทำลายครอบครัวเขาหรือแม้แต่เป็นส่วนเกินในครอบครัวเขา
ค่ะ
เราเคย พลาดมาแล้ว เราเคยยืนอยู่ด้วยตัวเองได้มาแล้วขาดเขาพิสูจน์แล้วเราไม่ตายค่ะเราอยู่มาได้แบบ10 ปีอย่าง
ใช
สบายๆเลยจะวนกลับไปหาเรื่องเจ็บใส่ตัวอีกทำไม
่ ค่ะ
วันนี้ มันก็แค่เสียใจอีกครั้งหนึ่งอะ
ค่ะ
จากครั้งที่แล้วมาพี่ว่าหนูเสียใจที่สุดมาละครั้งนั้น
ค่ะ
มาเสียใจอีกทีหนึ่งกับคนเดิมๆก็ต้องบอกว่าหนูควรจะเสียใจน้อยลง นะคะแล้วก็ แค่เริ่มต้นใหม่อีกครั้งอะพี่อ้อยเนาะชีวิตมันก็คือชีวิตคนเรามันเริ่มต้นใหม่ได้ตลอดเวลาค่ะอย่าไปคิดเนาะว่าแหมพลาดไปแล้วครั้งหนึ่งคราวนี้ต้องไม่พลาดอีก
ค่ะใช่ใช่ ค่ะ
บางทีคนเราพลาดได้ตั้งหลายครั้งแต่พลาดแล้วก็ลุกขึ้นพลาดแล้วก็เดินหน้าต่อไปยืนขึ้นใหม่ได้
ใช่ คราวที่แล้วล้มแล้วเคยลุกยังไงก็ลุกท่าคล้ายๆเดิมจริงๆแล้วมันคือเรื่องซ้ำๆที่น้องปล่อยให้คนเดิมๆมาทำให้เจ็บเรื่องซ้ำๆอีกแล้วและก็วันนี้การที่เขามีเมียใหม่ไปแล้วจดทะเบียนไปแล้วความเสียใจเดียวเลยนะคะแค่โถ
ค่ะ
ไม่ได้คิดไว้ก่อนว่ะจริงๆมันแค่นี้เองเพราะในที่สุดเขายังคงเส้นคงวาอย่างที่บอกเขาแย่เสมอต้นเสมอปลายเราเองก็ให้อภัยอย่างเสมอต้นเสมอปลายเช่นกันพอละ
ไม่เคยเปลี่ยน
การให้อภัยอย่าให้บ่อยนะคะตอนนี้มันเริ่มไร้ค่าไปแล้วนะคะ
ค่ะ เขาไม่เปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนค่ะ
น้องติ๋มนะ
นะค่ะ
ขอให้น้องไหวนะ
น้องไว้ค่ะคำถามบอกว่าหนูอายุ16ยอมมีอะไรกับแฟนเพราะรักเขายอมให้เขาทุกอย่างสุดท้ายเขาก็ทิ้งหนูไป
ค่ะ
แม่หนูก็รู้ว่าหนูเสียตัวแล้วแม่เสียใจมากหนูไม่กล้าเจอหน้าใครเลยกลัวโดนสมน้ำหน้าที่ให้ผู้ชายแล้วผู้ชายทิ้งไม่รู้จะทำยังไงต่อ
ค่ะ
เฮ้ยเอาจริงๆนะพี่อ่านเรื่องของหนูแล้วพี่ยังแอบดีใจเนาะ
ค่ะ
ที่หนูรู้สึกแบบนี้อะพี่อ้อย
ให้รู้สึกแย่
เพราะวันนี้มันมีน้องๆอายุประมาณนี้เยอะมากค่ะ
ค่ะ
ที่มีอะไรกับผู้ชายแล้วทนเขาทิ้งไปแล้วก็ไม่เสียใจด้วยแล้วก็เดินไปมีใหม่มีใหม่อีกเรื่อยๆ
อืม
การเสียใจของน้องเป็นเรื่องดีนะคะเสียใจที่ทำเรารู้ว่าแม่เราทำให้แม่เสียใจ
ค่ะ
แล้วเสียใจที่แบบไม่อยากเจอหน้าใครเพราะว่าเราทำพลาดเราทำผิดไป
อืม
เนาะสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ถามว่าต้องทำยังไงต่อ เราเปลี่ยนสิ่งที่ผ่านมาแล้วอดีตไม่ได้
ค่ะ
แต่เราแก้ไขปัจจุบันและอนาคตได้ ทำให้แม่เสียใจไปแล้วจากนี้อย่าทำให้แม่เสียใจอีกค่ะ
ค่ะ
หนูต้องทำตัวให้ดีงามหนูต้องระมัดระวังรักษาตัวเองให้ดีเพื่อจะไม่ทำให้คุณแม่เสียใจอีก และหนูก็ไม่ควรจะ
อืม
ปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นอีกนะคะวันนี้ถ้าจะถูกสมน้ำหน้า
ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องนี้มันควรจะเป็นความลับระหว่างหนูกับเขาเนอะพี่ไม่รู้มีคนรู้ขนาดไหนที่จะทำให้ทุกคนมาสมน้ำหน้าหนูหมดอันนี้ไม่รู้แต่ถ้าหากว่าในที่สุดแล้วอะค่ะ
อืม ค่ะ
จะต้องเสียใจจะต้องโดนสมน้ำหน้าต้องโดนอะไรก็ตามอันเนี้ยเพราะเราพลาดเอง
ค่ะ
เราทำผิดเองเราก็แค่แก้ไขไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก
นะคะ
อย่าให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับชีวิตอีกแค่นั้นเอง
แล้วแก้ความคิดนี้เลยเดี๋ยวนี้เลยว่าการยอมมีอะไรกับแฟน ยอมให้เขาทุกอย่างไม่ได้แปลว่าเขาจะเห็นคุณค่าสิ่งนั้นนะคะ
ค่ะ
อย่าลืมว่ามีคนเยอะมากที่อาจจะมองอีกมุมก็ได้ว่าอ๋อให้อะไรเขาง่ายๆเราง่ายกับทุกคนหรือเปล่าก็มีสิทธิ์คิดนะน้องขา
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเลิกคิดว่าการที่ยอมมีอะไรกับแฟนแล้วเขาจะต้องเห็นความเสียสละอันล้ำค่านี้บางทีไม่ใช่ยอมให้เขาล่วงเกินร่างกายแต่ก็ยังไม่ได้หัวใจเขาเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นครั้งต่อๆไปเรื่องแบบนี้พ่อแม่ถนอมน้องแทบตายอย่าโตมาแล้วบริจาคร่างกายง่ายเกินไปเพราะนั่นหมายถึงว่าเราไม่ดูแลตัวเองอย่างดีนะคะไม่ต้องห่วงคนสมน้ำหน้าอดีตผ่านไปมีอดีตที่แย่ก็แค่ทำปัจจุบันดีๆเพื่อชดเชยอดีตแย่ๆของเราแล้วเดินหน้าต่อไปอายุน้องยังเริ่มต้นใหม่ได้อีกนานอีกเยอะแล้ววันหนึ่งถ้าน้องทำอะไรดีๆเพื่อตัวเองวันหนึ่งอาจจะขอบคุณเขาก็ได้นะคะว่าขอบคุณประสบการณ์อันเลวร้ายที่สุดที่ทำให้เราไม่เดินไปในทางที่ผิดแบบนั้นอีกนะคะเอาใจช่วยนะไว้นะ
ค่ะ ค่ะแล้วมีความรักครั้งใหม่ก็จะเพิ่งยอมมีอะไรกับเขาง่ายๆเนาะเพราะสุดท้ายเขาก็จะทิ้งหนูไปอีก
ค่ะ ค่ะ
จำไว้เป็นบทเรียนเลยทีเดียว
คำถามจากผู้หญิงเยอะจังค่ะพี่ฉอดคะ
<laughs> ค่ะ
น้องปริม
ค่ะ
แฟนเป็นคนติดเพื่อนมากค่ะ ติดจนไม่สนใจหนูเลย เวลาเพื่อนชวนไปไหนมันไปหมด <laughs> เวลาหนูชวนมันมันบอกว่ารถไม่มีน้ำมัน <laughs> อ้างว่าร้อนบ้างแหละ จะร้อนได้ยังไงคะวันนั้นฝนตกอะค่ะพี่ <laughs> โถ
ค่ะ
จะทำยังไงดี
เวลาแฟนเป็นคนติดเพื่อนนะคะมันอาจจะเป็นว่าเขาอยู่กับเพื่อนแล้วเขามีความสุขอะ
ค่ะ
เนาะแต่ว่าเราต้องกลับมาพิจารณาตัวเองแล้วแหละว่าทำไมเขาไม่อยากอยู่กับเราแฮะเป็นแฟนเราแต่ไม่ค่อยอยากอยู่กับเราเท่าไหร่
ค่ะ อืม
แต่มันเอาจริงๆนะคนเราอยู่กับเพื่อนแล้วมันสบายตัว
ค่ะ
แต่ว่าอยู่กับแฟนเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าแฟนเราเป็นอย่างไร
อืม
แล้วอยู่กับแฟนแล้วสบายใจหรือเปล่า
ค่ะ
นะคะงั้นตอนนี้หนูต้องหันกลับมาดูตัวเองก่อนแล้วแหละว่าเอ๊ะทำไมนะเวลาเราอยากไปไหนด้วยทำไมเขาบอกรถไม่มีน้ำมัน
ร้อนด้วยร้อนร้อน
เนอะอยู่ใกล้เราทำไมร้อนล่ะคะ
ค่ะแล้ววันนั้นฝนตกด้วยนะคะพี่คะ
นั่นสิ
นะเพราะฉะนั้นอันนี้มุมหนึ่งคือมองตัวเองก่อนว่าเอ๊ะเรามีอะไรไม่สบายใจหรือทำให้เขารู้สึกไม่สบายตัวหรือเปล่าอันต่อมาเราพิจารณาเขาใหม่ได้นะคะหรือตอนนี้หมายถึงว่าเขาอาจจะไม่ค่อยมีใจเท่าไหร่แล้ว
อืม
นะคะเมื่อไหร่ก็ตามทีที่ความใส่ใจลดลงให้แอบสันนิษฐานว่าเริ่มมีใจให้เราลดลง ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลองเปลี่ยนโลกของเราไม่ใช่มีแต่เขาคนเดียวบ้างไม่ได้แปลว่าให้มีแฟนหลายคนแต่ให้เรามีเพื่อนมีสังคมมีความสุขด้านอื่นแบบที่ไม่ต้องให้เขาเป็นความสุขเดียวในชีวิตของเราอะค่ะนะคะจะได้เขาติดเพื่อนเวลาของฉันฉันไปติดการออกกำลังกายแล้วดูซิว่าความคิดถึงได้ทำงานบ้างหรือเปล่า เผื่อว่าเราจะได้ไม่ต้องนั่งรอเวลาในขณะที่เขาเอาเวลาไปใช้กับเพื่อนมันมีคนเยอะมากนะคะคืออย่างที่บอกค่ะเขาให้ไม่พอหรือเราขอมากไปเราอยากได้เวลาแบบโหยต้องมีฉันอยู่ด้วยข้างๆตลอดเวลาหรือเปล่าเผื่อว่าเราจะได้เอาความสุขของเราไปผูกเรื่องอื่นบ้าง
ค่ะ
น้องลองค่อยๆทำเป็น1 2 3 4ก่อนแล้ววันหนึ่งน้องจะได้คำตอบเองว่าตกลงเขาติดเพื่อนหรือในที่สุดแล้วไอการติดเพื่อนของเขาเพียงเพราะไม่อยากติดเราอีกแล้วก็มี
ค่ะ
นะคะลองค่อยๆดูนะ
อันนึงของน้องแนนค่ะวงเล็บมาด้วยว่าน้องแนนเป็นทอมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
จับได้ว่าแฟนนอกใจ เขาก็บอกว่าจะเลิกแล้วมาเลือกเราแต่ทุกวันนี้ ยังอยู่ด้วยกัน ทรมานมาก
อืม
พอเราให้อภัยเชื่อใจเขาดีอยู่ได้2 ปีก็นอกใจไปกับคนเดิมอีกรอบนี้เราก็ยังให้อภัยอีกแต่ไม่เชื่อใจเขาแล้วบอกเลิกเขาก็ไม่ยอมเลิกเราเองก็เด็ดขาดกับเขาไม่ได้เพราะยังรักควรทำยังไงต่อไปดี
อืม เชื่อไหมคะน้องแนนถ้านอกใจไปกับคนอื่นเลยนะพี่ยังไม่กังวลเท่านี้แต่พอนอกใจไปกับคนเดิม2
คนเดิม
ครั้งแล้วนะ
ค่ะ
แปลว่าเขามีความรู้สึกว่าเขารักกันหรือเปล่า แล้วการที่เราอยู่ตรงนี้ค่ะคือน้องบอกว่าน้องยังเด็ดขาดกับเขาไม่ได้อันนี้แหละเป็นสิ่งหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้เราดูต้องยอมรับเงื่อนไขในเมื่อเราไม่สามารถเลิกกับเขาได้อย่างเด็ดขาดก็ต้องยอมรับเงื่อนไขว่าเขายังต้องมีเราและต้องมีคนคนนั้นด้วยนะคะเพราะถ้าเกิดน้องเด็ดขาดกับเขาได้จริงๆมันจะได้เป็นข้อให้เขาต้องเลือกอะ ไม่อย่างนั้นเขาจะรู้สึกว่า คนนั้นก็อยู่ดีคนนี้ก็ยังอยู่ได้ และเขาก็รู้ว่าน้องแนนไปจากเขาไม่ได้ไงพอเขารู้ว่าเนี่ยแค่บอกว่าอย่าไปเลยน้องก็ไม่ไปแล้วอ่ะ
อืม
อยู่ๆน้องจะพัฒนาตัวเองเป็นของตายคุณภาพนะเป็นของตายที่ยอมรับได้ว่าเขามีเราแล้วก็ยังมีคนอื่นได้ด้วยเขาเลยไม่จำเป็นต้องเลือก เพราะฉะนั้นแนนอาจจะต้องเด็ดขาดพอน้องดิ้นรนแทบตายก็ได้คนไม่ซื่อสัตย์มาอยู่กับเราคนหนึ่ง วันนี้ยังไม่ซื่อสัตย์ให้โอกาส2ครั้งก็ยังไม่ซื่อสัตย์มันน่าจะมีครั้งที่3ครั้งที่4นะถ้าพี่ไม่ได้มองโลกแง่ร้ายจนเกินไปนะแนน
ค่ะแต่เวลาเขาบอกเลิกเวลาที่เราบอกเลิกเขาแล้วเขาไม่ยอมเลิกเนี่ยอย่าเพิ่งดีใจนะคะ
ค่ะ
ดูซิเห็นไหมอ่ะฉันบอกเลิกแล้วเขายังไม่ยอมเลิกกับฉันเลยแต่เขามีคนอื่น
ค่ะ
นะคะมันอาจจะไม่ได้หมายความว่าการที่เขาไม่ไปไม่ได้หมายความว่าเขายังรักเราเนาะแค่เขาเป็นคนเห็นแก่ตัวคนหนึ่งที่ก็อยากได้อยากมีไปซะทุกอย่างก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะ
นะความเชื่อใจสร้างไม่ง่ายทำลายไม่ยากและเมื่อเราทำลายความรู้สึกทั้งหมดไปแล้วต้องบอกว่าเขาทำลายความไว้ใจของเราไปแล้วเรียกคืนก็ยากและตอนนี้บางทีเราอาจจะต้องถูกบังคับให้อยู่ในเงื่อนไขของเขาเพียงเพราะว่าเราไม่หนักแน่นพอที่จะเดินออกจากเขา
เอาจริงๆมันก็มีทางเลือกสองทางจริงค่ะ
แค่นี้เอง
อันที่หนึ่งก็คือไม่ไหวก็ต้องเดินออกมาแต่อันที่สองถ้าคิดจะอยู่ก็ต้องอยู่แบบนี้ค่ะอยู่แล้วทุกข์ใจไปเรื่อยๆอยู่แบบมี
อืม ใช่
เขาคงไม่มีเราคนเดียวหรอกเชื่อเถอะพี่กล้าพูดได้ว่าเลยว่าไม่มีทาง
ค่ะ อืม
เขาคงจะมีอะไรของเขาอาจจะไม่รู้เหมือนกันอาจจะ มีอีกคนหนึ่งแล้วมีอีกคนอีกคนอีกคนต่อไปเรื่อยๆก็ยังได้เพราะเขาเป็นคนแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นมันมีทางเลือกแค่สองทางจริงๆ
ค่ะ นะและถ้าเกิดเขาไม่รักเรามากพอจะหยุดที่เรา สุดจากคนเนี้ยเดี๋ยวก็มีคนใหม่ได้อีก
เดี๋ยวก็มีคนอื่นใช่
ใช่
ค่ะค่ะ
นะคะมาที่คำถามของน้องธิดาค่ะ เราคบผู้ชายคนหนึ่งมา1ปี10เดือนค่ะ เราทำผิดกับเขาคือเราทักไปคุยเล่นกับแฟนเก่าเขา หือจริงๆด้วยค่ะพี่คะ
ไปคุยกับแฟนเก่าเขาด้วยนะไม่ใช่แฟนเก่าเราด้วยนะแฟนเก่าของเขา
แฟนเก่าเขาซึ่งเป็นผู้หญิงด้วยกัน
อ๋อค่ะ
เราสารภาพนะแต่ตอนนั้นเขาก็ไม่เชื่อความรู้สึกเราเนี่ย คิดกับผู้หญิงคนนั้นว่าเป็นแฟนอีกคนนึงเลยนะคะพี่
อืม
แต่เราก็ยังหยุดไม่ได้
อ่า
จนแฟนผู้ชายของเราจับได้ เขาโกรธและขอเลิกกับเรา ตอนนี้เราอยากให้เขากลับมาโอ้โหควรทำยังไงดีคะ
แปลว่าน้องธิดาเป็นน้องผู้หญิง
ใช่ค่ะ
ที่สามารถจะคุยได้กับคบได้กับทั้งผู้ชายและทั้งผู้หญิงด้วยกันนั่นเอง
ใช่
นะคะแล้วก็ด้านนะผู้หญิง มีเป็นร้อยเป็นพันก็ไม่ก็ดันไปเป็นผู้หญิงที่เป็นแฟนเก่าของ
แฟนเรา
แฟนเราเอาเข้าไปอีกเอาเข้าไปเอาน้องขา
ค่ะ เอาจริงๆนะน้องคะ
อืม
ที่เขาโกรธและขอเลิกกับเราอะสมควร อ่ะพี่พูดตรงๆเพราะมันเป็นโอ้โหมันเป็นความทรยศซับซ้อนมากอะค่ะ
จริงๆมันคือการนอกใจก่อน
ใช่
นอกใจซึ่งรับไม่ได้อยู่แล้วแต่ดันนอกใจไปกับคนที่เคยเป็นแฟนของเขาอีก
ค่ะ ใช่ โอ้โหมันใกล้ตัวมากอะค่ะ
พิการซ้ำซ้อน
ตอนนี้เราอยากให้เขากลับมา ให้น้องคิดไปเลยว่า เขาคงไม่กลับมาค่ะ เพราะน้องคะถ้าเขากลับมาน้องจะเอาความไว้วางใจที่ไหนให้เขาอะ มันไม่เหลือแล้วเลยอะค่ะ นะคะเราไปกิ๊กกับแฟนเก่าของเขาก็เป็นการเหมือนกับแบบว่าโหมันร่วมมือกันหลอกเขาอะแฟนเก่าแฟนใหม่กลับไปรักกันไปชอบกันนะคะวันนี้
อืม
พี่อยากให้น้องรู้สึกผิดถึงที่สุดแต่เป็นความรู้สึกผิดที่น้องต้องคิดทำในสิ่งที่ถูกต้องตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ความซื่อสัตย์เราพูดคำนี้อีกแล้วนะคะเขารักเราเขาไม่มีใครนะน้องแต่น้องรักเขายังไงอะถึงไปมีอีกคนและเป็นอีกคนที่อยู่ใกล้ตัวเขาอดีตของเขาอะค่ะ วันนี้มันยากเหลือเกินเราทำได้แค่ให้อภัยแต่เขาจะให้โอกาสเราอีกไหมคือสิทธิ์ของเขาและน้องต้องยอมรับทุกเงื่อนไขค่ะไม่ว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่าก็ตามก็ขออภัยให้สุดมือทำในสิ่งที่ถูกต้องให้ดีที่สุดก่อนละกันแต่ พี่ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันว่าต่อให้น้องทำดีที่สุดแล้วเขาจะกลับมา
เอางี้ง่ายๆก่อนน้องลองคิดดูก่อนสิว่าถ้าเกิดน้องเป็นผู้ชายคนนั้นน่ะเราเจอแบบเนี้ยน้องจะให้อภัยไหวหรือเปล่า
นั่นสิ
บางทีนะคะมันคือการเอาใจเขามาใส่ใจเราอะค่ะ
ค่ะ
เนาะถ้าโดนขนาดนี้แล้วเนี่ยมันก็ยากจริง
นะไม่อยากให้ทำผิดซ้ำๆซ้อนๆแบบนี้นะคะวันนี้เราไม่ต้องไปนับเพศเลยค่ะเพศไหนเป็นเพศไหน
ๆอืม ใช่
นอกใจยังไงก็ผิดนะคะน้องนิวส่งคำถามมาในแฟนเพจนะคะหนูคบกับสามีมา12ปีมีลูกสาว1คนอายุ4ขวบและตอนนี้หนูกำลังท้องลูกอีกคนแต่เขากลับไปนอนกับผู้หญิงคนอื่นหนูจิตตกถึงขั้นโทรไปปรึกษา
ค่ะ
สำหรับการตั้งครรภ์ไม่พร้อมและการกระทำของเขามาทำให้หนูอยากมีแค่ลูกสาวที่มีอยู่แค่คนเดียวอ๋อน้องคิดจะทำแท้ง
ค่ะ
ดูเหมือนเขาจะไม่รับผิดชอบอะไรเลยควรทำยังไงดีคะ
อืม
ไม่รู้นะคะในที่สุดพี่ก็ไม่อยากให้ใครทำแท้งหรอก
ค่ะ
นะเพราะว่าผู้หญิงมีลูกอยู่ในท้องได้ตั้ง9เดือนเราดูแลลูกของเราได้ค่ะไปทำร้ายชีวิตหนึ่งชีวิตที่กำลังจะเกิดมา
คือหนูบอกว่า
มันแย่
หนูอยากมีแค่ลูกสาวที่มีอยู่คนเดียวเพราะการกระทำของเขา เอาจริงๆนะคะลูกที่อยู่ในท้องหนูมันก็คือสิ่งที่หนูต้องรับผิดชอบแหละ
ไม่ใช่เขาคนเดียวด้วยนะ
นะไม่ใช่เขาคนเดียวก็เป็นของเราครึ่งหนึ่งด้วย
ค่ะ ค่ะ
มันไอ้การที่เราจะรู้สึกอยากเอาแต่ใจขึ้นมาว่าอ๋อตอนนี้แบบสามีหนูนอกใจหนูเลยอยากมีแค่ลูกสาวคนเดียวมันมีชีวิตไม่ง่ายขนาดนั้นค่ะในวันที่ชีวิตมันเดินมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
มันเอาจริงๆนะคะการทำแท้งคือการฆ่าชีวิตคนคนหนึ่งแล้วคนที่เป็นลูกของเราที่เราต้องรับผิดชอบชีวิตเขาด้วยเนอะพี่ว่าอย่าเลย
ค่ะ
ในที่สุดแล้วอะค่ะ สามีนอกใจ
อืม
เขาบอกว่ามันก็เป็นคนอื่นไปอะ
ค่ะ
สามีอย่าเลิกกันมันก็เป็นคนอื่นไป
ใช่
แต่ลูกก็เป็นลูกเราไปตลอดทั้งชีวิตไม่มีวันที่เราจะปฏิเสธว่าเขาไม่ใช่ลูกเราได้
ค่ะทำไมต้องทำลายชีวิตบริสุทธิ์เพียงเพราะว่าประชดคนที่ไม่รู้จักพอคนหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
น้องกำลังชั่งน้ำหนักวัดคุณค่าที่มันไม่เท่ากันเลยจริงๆมันมีข่าวในวันนี้เยอะมากนะคะพี่ประเภทเนี้ย
อืม อืม
สามีนอกใจค่ะก็เลยเอามีดไปฆ่าลูก
อาจารย์ไปฆ่าลูกใช่เจอเยอะมากช่วงนี้
เพื่อประชด หรอแล้วทำไมอะคะมันดีต่อใจตรงไหนหรอหรือการประชดนั้นจะทำให้สามีรู้สึกรู้สมเหรอเอาพูดตรง
สามีจะรู้สึกถ้าเขาเป็นคนขนาดนี้เขาจะรู้สึกอะไรเหรออย่างมากที่สุดเขาก็ต้องเกลียดเรามากขึ้นโกรธเรามากขึ้น
ๆค่ะ ค่ะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าทำให้เขารู้สึกดีหรืออยากจะหันกลับมาหาเราแล้วมันจะแก้ปัญหาอะไรตรงไหนเหรอแต่ในขณะเดียวกันก็คือชีวิตเด็กคนบริสุทธิ์ที่เราเป็นคนสร้างเข้ามาด้วยนะแล้วอยู่ๆเราก็ไปทำลายเขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้ว มันจะดีกับใครได้ยังไงอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะน้องบอกว่าดูเหมือนเขาจะไม่รับผิดชอบอะไรวันนี้พี่เริ่มดูว่าหนูก็ดูจะไม่รับผิดชอบอะไรเหมือนกันเราก็เป็นแม่คนหนึ่งเหมือนกันอย่างที่ย้ำอะค่ะลูกอยู่ในท้องเราตั้ง9เดือนทำไมผู้หญิงคนหนึ่งจะเลี้ยงลูกอีกคนไม่ได้ถ้าเป็นแบบนั้นนะคะอ่ะอย่ายอมให้มีลูกคนต่อๆไปอันนั้นคือเรื่องในอนาคตแต่เมื่อลูกคนนี้เกิดมาแล้วเราต้องชดเชยสิ่งที่ทำให้เขาเกิดมา
อืม
แม่จะดูแลลูกอย่างดีที่สุดนะลูกพ่อแย่ๆแต่ลูกยังมีแม่ที่ดีนะเราสร้างตรงนี้ได้มีลูกสาวแล้ว1คนกำลังจะมีน้องสาวนะลูกเราจะต้องช่วยดูแลน้องสาวของเราด้วย นะคะอย่างน้อยมันจะทำให้เรารู้ว่าคนที่เป็นแม่ไม่ได้ฝากชีวิตไว้ที่ผู้ชายไม่รู้จักพอคนเดียวอะ
ค่ะ
นะคะ
เราเชื่อพี่เถอะถ้าหนูทำไปจริงๆนะหนู จะต้องเสียใจไปตลอดชีวิตอะสิ่งที่หนูทำมันจะหลอกหลอนชีวิตหนูไปตลอดชีวิตเลยว่าหนูครั้งหนึ่งหนูเคยฆ่าลูกหนูตายเนี่ย
ค่ะ จริง
หนูจะไม่มีความสุขไปอีกแล้วตลอดชีวิตเลยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเรียกร้องความรับผิดชอบจากใครถ้าหนูเองหนูก็ไม่ยอมรับคิดจะไม่รับผิดชอบเหมือนกัน
อืม
หนูกับเขาก็ไม่ได้ต่างกันนะเพราะฉะนั้นวันนี้
ค่ะ
ไม่รู้สิคะพี่รู้สึกว่าความเป็นแม่ค่ะ
อืม
มันมีอะไรมากมายที่เราควรจะต้องแบบ ต้องรักษาไว้ซึ่งความเป็นแม่เนาะ
ใช่ใช่ค่ะน้องนิวนะแล้วก็อาจจะคล้ายๆกับที่ตอบกับหลายคนนะคะเวลาที่ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในภาวะของการตั้งครรภ์ เราจะมีภาวะของฮอร์โมนที่มันเหวี่ยงสวิงมากๆอยู่แล้วอะกลัวน้องจะตัดสินใจทำอะไรที่ผิดพี่ยังอยากให้หนูหาหลุมหลบภัยกลับไปหาครอบครัวที่รักเราลองเล่าให้ที่บ้านฟังและดูสิว่าจะมีใครที่สามารถเข้ามาประคับประคองหัวใจหนูตอนนี้ได้ไหมนะคะไม่อย่างนั้นวันนี้เราจะรู้สึกทำอะไรก็ตามทีที่เดี๋ยวเราจะต้องเสียใจที่สุดภายหลัง นะคะ
ค่ะ
มาคำถามของคุณผู้ชายบ้างค่ะ
น้องพลค่ะเป็นผู้ชายนะคะ
ค่ะ
บอกว่าแฟนติดโทรศัพท์มาก
อืม
จนบางทีทั้งวันไม่ได้คุยกันเลย อยู่ด้วยกันมา10 ปีแล้วเขาว่าติดโทรศัพท์มากขึ้นทุกวันผมทำงานบ้านทุกอย่างส่วนเขาเล่นแต่โทรศัพท์ ผมอยากมีลูกแต่ไม่เคยได้นอนด้วยกันผมไม่รู้จะแก้ยังไงดีหรือจะหาแฟนใหม่เลยดีครับ
อืม โอ้โห เดี๋ยวนะอันนี้พี่เริ่มไม่เข้าใจว่าการติดโทรศัพท์นั้นเขาคุยกับใครอะคะน้องพล
เล่นโทรศัพท์มั้งเนาะโซเชียลอะไรอย่างงี้ปะคะ
พี่คะแต่แบบว่าถ้าผู้หญิงคนหนึ่งที่เล่นโซเชียลมากขนาดนั้นเนี่ยคือก็ยังอยากรู้อยู่ดีว่าไปติดอะไร คือขนาดเราเล่นโซเชียลหรือเราต้องทำงานอะพี่รู้สึกไหมคะว่าบางทีเรายังเบื่อในบางอันว่าขี้เกียจอ่านว่ะ <laughs> พอละ
ไม่รู้อาจจะเล่นเกมเล่นอะไรแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ว่า
นั่นน่ะสิแต่อันเนี้ยมันเล่นเกินจริงไปนะคะ
ค่ะ
ที่สำคัญคือเขายังไม่เห็นรู้สึกผิดอะไรเลยอะคือถ้าเป็นคนติดโทรศัพท์และเริ่มรู้ตัวเขาจะพยายามเฮ้ยทำไงดีที่เราจะหยุดอะเฮ้ยทำยังไงดีหรือวันนี้น้องพลทำงานบ้านทุกอย่าง <laughs> พลก็สปอยเขาเกินไปเปล่า
โถพล
พลลองไม่ทำบ้าง
ค่ะ
บ้านรกครับรกแน่นอน ไม่หิวใช่ไหมไม่หิวไม่ต้องกิน
อืม
หิวก็ไม่มีให้กิน
ค่ะ
โทรศัพท์มันอาจจะทั้งทำให้ชีวิต ตามปกติของเขาอะได้รู้สึกทุรนทุรายบ้างอะ ถ้าวันนี้ของกินมีครบโอ้โหเล่นโทรศัพท์เพลินเลยบ้านก็สะอาดด้วยมือของแฟน
อืมค่ะ
บางทีอาจจะต้องสร้างเงื่อนไขค่ะพี่กำลังรู้สึกแบบนั้น
เราไปอำนวยความสะดวกให้เขาอะ
ใช่ใช่แล้วก็สปอยอะ
จริงๆ เขาติดโทรศัพท์จนลืมเราแต่เราก็ดันไปอำนวยความสะดวกให้เขาจนเขายิ่งไม่สนใจเรามากยิ่งขึ้นแต่สุดท้ายแล้วพี่ว่าต้องสื่อสารค่ะต้องคุยกันทางแก้มีทางเดียวคือเรื่องแบบนี้เราแก้คนเดียวไม่ได้
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันต้องจับมือช่วยกันแก้ซึ่งเขาอะต้องเป็นตัวที่ต้องแบบต้องช่วยแก้ด้วย
อืม ค่ะ
มันก็อาจจะต้องคุยกันตรงๆว่าเอ้ยเล่นโทรศัพท์ไม่เป็นไรนะแต่ตอนนี้เธอเล่นมากเกินเลยไปจน
ค่ะ
ชีวิตคู่เราจะพังอยู่แล้ว
ค่ะ
นี่ถึงขนาดฉันคิดหาแฟนใหม่แล้วนะเธอ
ใช่ ใช่
นะถ้าฉันไปหาแฟนใหม่จริงๆก็แปลว่าเราก็ต้องแบบแยกกันเพราะโทรศัพท์อย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ย
ค่ะ
คุยกันดีๆอะค่ะในเวลาที่อารมณ์ดีๆเนาะ
ค่ะ
อยากมีลูกอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์ก็มีไม่ได้เพราะเธอติดโทรศัพท์ แล้วเธอก็ไม่ได้ทำหน้าที่ภรรยาที่ดีด้วยตอนเนี้ย
อืม ค่ะ
มันชักจะไม่ไหวแล้วอะมันเรารู้สึกไม่ไหวแล้ว
แต่ถ้าเขายังพยายามติดมากจนเกินไปช่วยโทรไปหาเขาเลยค่ะ <laughs> คือพี่ฉอดนึกว่าบางคนแบบติดแบบว่าคุยอะไรด้วยอะแล้วก็มักจะเจอผู้หญิงแบบเนี้ย
อืม
คุยมาเลยคุยมาเลยเฮ้ยเราแยกประสาทออกคุยมาเลยคุยมาเลย ถ้ามันไม่ได้จริงๆนะคะเข้าไปอยู่ในโทรศัพท์ของเธอแล้วคุยกันอย่างเป็นกิจลักษณะ
เออ
แต่อันหนึ่งที่พี่อ้อยสงสัย10 ปีเนี้ยเขาทำมาหากินอะไรอะ
อืม
คือบางทีคนเรามันต้องมีหลายโหมดแห่งชีวิตอะนะคะมันไม่ใช่ว่าติดจนกระทั่งแบบอย่างเงี้ยค่ะคือเรามัวแต่มองจอจนไม่รอเจอหน้ากันน่ะวันนึงเงยหน้าขึ้นมาอีกที
ค่ะ
เราจะไม่มีคนรอบข้างอยู่รอเจอหน้าเราอีกแล้วนะคะนะลองคุยกันกับพลถ้าเกิดว่าเหลือบากกว่าแรงจริงๆไม่รู้นะพี่ให้น้องตัดสินใจได้ด้วยตัวเองเหมือนกันว่าที่สุดแล้วเราพร้อมจะมีครอบครัวอยู่กับคนที่อยู่กับหน้าจอตลอดเวลาจริงหรือเปล่า
มันกลายเป็นว่าเป้าหมายในชีวิตต่างกันละเป้าหมายในชีวิตของน้องยังอยากมีอนาคตของครอบครัวอยากมีลูกซึ่งพี่ถือว่าอันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดาของคนที่มีครอบครัวอยากมีลูกเนาะแต่เป้าหมายของเขาไม่ตรงกับเราแล้วเนี่ย
ใช่ ค่ะ อืม
อันนี้ก็ดูอาจจะดูเหมือนแบบเรื่องแค่นี้เอง แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องแค่นี้เนาะมันก็เป็นเรื่องใหญ่ทีเดียว
ไม่แค่นะ ใช่ เรื่องเวลาเป็นเรื่องสำคัญ
สำหรับคนที่ค่ะมองไม่ตรงกัน
ค่ะน้องพักส่งคำถามมารู้จับได้ว่าแฟนแอบไปคุยไปเจอกับผู้หญิงคนอื่นที่ทำงานในวงเล็บด้วยนะคะเขาไปทำงานต่างจังหวัดเขายอมรับว่าคุยนะแต่ไม่ได้มีอะไรกันแต่ก็ไม่หยุดค่ะหนูควรจะทำยังไงดีคะคบกันมา2
เนาะ
ปีแล้วเพิ่งเจอเหตุการณ์แบบนี้
อืม เอาจริง2 ปีก็ไม่ได้นานนะคะ
ค่ะ
สำหรับการที่คนเราแบบ จะถึงขั้นบอกว่าเบื่อกันแล้วก็เปลี่ยนใจอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
เนาะ เมื่อเขาไปคุยแล้วก็ไปเจอกับคนอื่น พี่ว่าในที่สุดมันก็กลับมาสู่โหมดของเรื่องของการนอกใจแหละเพราะฉะนั้นพอเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอปัญหาเรื่องการนอกใจ
ค่ะ
เราก็ต้องคุยกันถึงทางเลือกการหาทางออก
ค่ะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าการที่น้องส่งคำถามมาแบบนี้มันเหมือนน้องพยายามจะให้อภัยละเช่นเขาไม่ได้มีอะไรกันนะคะแต่เขายังไม่หยุดคุย
ค่ะ
คบกันมา2 ปีเพิ่งเจอเหตุการณ์นี้เป็นครั้งแรกค่ะ <laughs> ใช่ใช่ใช่
เหมือนหนูยังพยายามเข้าข้างตัวเองอยู่แต่ปัญหาของการนอกใจมันคือทำได้2อย่างจริงๆค่ะ
ค่ะ
อย่างหนึ่งคือรับไม่ได้ก็เดินออกไปก็คือเลิกกัน
ค่ะ
ปล่อยให้เขาอยากไปคุยกับใครก็ไปกับอย่างที่สองคือ
ค่ะ
ให้อภัย แล้วเริ่มต้นใหม่ แต่คำว่าให้อภัยต้องดูก่อนนะว่าเขารู้สึกผิดหรือยัง
เพราะดูเหมือนเขายังเฉยๆอยู่เลยนะคะ
พี่ยังรู้สึกว่าเขายังแบบก็ไม่ได้อะไรกันแต่เขายังคุยอยู่นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้พี่มองว่าอย่างที่พี่อ้อยมองตะกี้แหละว่าหนูยังพยายามจะแบบคิดให้มันดูดีอยู่เลยแต่ในความเป็นจริงถ้าหนูยอมหนูก็ต้องยอมแบบนี้ไปเรื่อยๆและหนูจะทนอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งที่เขาคุยกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลาได้จริงๆหรือเปล่า
ใช่
วันนี้แค่คุยวันนี้บอกยังไม่ได้มีอะไรกันแต่ถ้าเขาไม่หยุดวันหนึ่งมันก็จะมีมากกว่าการคุยแล้ววันหนึ่งมันก็จะเป็นเรื่องของการมีอะไรกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหนูจะนั่งรอให้โอกาสเขาและปล่อยให้มันเป็นไปอย่างนี้เรื่อยๆและในที่สุดแล้วเขาก็จะมองเห็นหนูเป็นของตายถ้าหนูยอม
ค่ะ
หนูก็ต้องยอมไปตลอด
ใช่นะคะนะอีกสักคำถามส่งท้ายแล้วกันนะคะ
ค่ะ น้องขวัญค่ะ
เยอะด้วยค่ะอันไหนดีคะพี่คะอันนี้แล้วกันน้องขวัญเนาะ
น้องขวัญน้องขวัญบอกสามีเจ้าชู้พี่อ้อยพี่ฉอดคิดว่าเขาจะเลิกได้ไหมคะ
ค่ะ โอ้ หนูอยู่ใกล้เขาอะหนูน่าจะรู้คำตอบนี้
คือผู้ชายเจ้าชู้เนี่ย มีทั้งเลิกได้และมีทั้งเลิกไม่ได้เอางี้ก็แล้วกันเนาะ
และไม่รู้ว่าหนูจะโชคดีเจอคนไหน
ใช่
<laughs> นะคะแต่สิ่งหนึ่งคำว่าเจ้าชู้แปลว่าน้องต้องร้องไห้บ่อยมากนะคะกว่าเขาจะหยุดนะคะครั้งหนึ่งพี่อ้อยเคยพูดคำนี้ค่ะว่าถ้าน้องยังยอมรับได้ว่า
ค่ะ
ความเจ้าชู้เป็นความธรรมดา น้องเสียน้ำตาทั้งวันทั้งวี่ทั้งวันนะคะและไม่รู้ว่าจะต้องเสียน้ำตาไปอีกนานแค่ไหนด้วยเขาจะเลิกได้ไหมอยู่ที่ว่าเขาเจอคนที่เขารักมากพอที่จะไม่อยากทำให้เสียใจไหมแต่ถ้าวันนี้น้องถามคำถามนี้แปลว่าขนาดมีน้องเนี่ยเขาก็ยังทำให้หนูร้องไห้อยู่ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ก็
มันเสียเวลาชีวิตอะน้องที่เราจะมานั่งรอเสียใจร้องไห้แล้วก็รอสักวันหนึ่งเขาจะเลิกมันเสียทั้งเวลาแล้วมันเสียทั้งคุณค่าในตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะให้เชื่อไปเลยว่าความรักเราเปลี่ยนใครไม่ได้ ถ้าเราพยายามไปให้โอกาสว่าความรักของหนูจะเปลี่ยนใครสักคนค่ะไม่รู้ต้องใช้ความรักมากแค่ไหนไม่รู้ต้องใช้ความอดทนมากแค่ไหนและมันทำให้เราอดทนไปแบบถามตัวเองง่ายๆว่าทำไมเรารักเขาเรายังไม่เห็นมีใครเลยว่ะ นะคะแล้วทำไมเขายังต้องเจ้าชู้ทุกครั้งที่มีโอกาสทั้งที่รู้ว่าการเจ้าชู้ของเขาแต่ละครั้งทำให้เราเสียใจแต่เขาแคร์ตรงไหนล่ะเพราะฉะนั้นเราหยุดแคร์คนเหล่านี้ แคร์คนแบบนี้ได้หรือยัง
ค่ะความเจ้าชู้มันบอกได้อย่างเดียวค่ะ เขาไม่แคร์ว่าเขาได้ทำให้เราเสียใจ
ค่ะ
นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้รักเราสักเท่าไหร่นั่นเอง
ใช่ค่ะ ฟังพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ episode นี้แล้วใครมีเรื่องราวอยากจะถามพวกพี่นะคะทิ้งคำถามเอาไว้ทาง inbox Facebook Fanpage พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะ